เสมือนมแมลงผู้เชยเกสรดอกไม้พระพุทธภาษิตย,ยะ่าปิภุมโรปุบพังวันณคันทงังหะเฮทยังปาเลติระสะมาดายะเอวังคาเมมุนีเจเรเหมือนอย่างว่าพมรไม่ทำดอกสีและกลิ่นของดอกไม้ให้สีหายชอกชำ้ำเชยแต่เกสรแล้วบินไปชั้นใดมุนีคือผู้รู้ ผู้สงบเที่ยวไปในบ้านไม่กระทบศรัทธาและโภคะของเขาชั้นนั้นอธิบายความคำว่าพมรในพระคถานี้ท่านหมายเอาสัตว์ที่อาศัยเกยรสรดอกไม้ทำน้ําหวานทุกชนิดเช่นมแมลงพึ่งเป็นต้นสัตว์เหล่านั้นเมื่อต้องการน้ําหวานจากเกรสรดอกไม้ก็บินไปดื่มรสหวานจนพอแก่ความต้องการแล้วคาบเอารสที่ต้องการไปสะสมไว้เป็นน้ำพึ่ง ไม่ทำสีกลิ่นและสันฐานของดอกไม้ให้เสียหรือชอกชำ้ำพระผู้เข้าสู่สกุลของชาวบ้านก็ควรทำตนเช่นพรหน,นั้นคือไม่ทำศรัทธาและผูกคาของชาวบ้านให้เสื่อมทำอย่างไรเรียกว่าทำศรัทธาให้เสื่อมตอบว่าไม่ตั้งตนอยู่ในความบริสุทธิ์เยี่ยงสมณที่ดีไม่สำรวมกายวาจาใจด้วยดีมีความมากมากในละไม่รู้จักประมาณในการรับปัจจัย และในการบริโภคปัจจัยเป็นผู้ขนองกายวาจาเมื่อชาวบ้านเห็นอาการอย่างนี้ศราก็ถอยไม่ถอยเพียงแต่ในสมณะเช่นนั้นแต่ทําให้เขาลดความมั่นคงในพระ,พร,ะรัตนตรัยอีกด้วยพระไม่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์หนึ่งหญิงเสเพหนึ่งชายไม่มีสัจจะหนึ่งท่านว่าไม่ควรครบไม่ควรเข้าใกล้เพราะจะนําความเดือดร้อนมาให้ผู้ประพฤติตรงกันข้ามชื่อว่าทําศราของชาวบ้านให้เจริญ ส่วนอาการกระทบโภคะทโาโภคะให้เสื่อมนั้นคือการทุติสินของพระโภคะที่ชาวบ้านถวายแก่พระทุศิสนย่อมไม่มีผลมากเหมือนหวานพืชในนาเลวโภคะย่อมเสื่อมไปเปล่าไม่มีผลเท่าที่ควรส่วนการเข้าสู่สกุลของพระผู้มีศินชื่อว่าทาโภคะของทายกให้เจริญเพราะทานอันเขาวหวานลงแล้วในท่านผู้มีศินย่อมมีผลงอกงามเหมือนพืชอันหวานลงแล้วในนาดี พระดีย่อหม่เบียดเบียนชาวบ้านดังกล่าวมานี้พระศาสดาตรัสพระพุทธภาสิตนี้ขณะที่ประทับอยู่ณเชตวนารามเมืองสาวัตถีทรงปรารบเศรษฐีผู้ตรณีคนหนึ่งในเมืองราชฤกึ์ซึ่งพระมหาโมคลานะไปโปรโดให้กลับเป็นผู้มีศรัทธามีเรื่องย่อด,ดังนี้เรื่องเศรษฐีชื่อโกศยะผู้มีความตรณีเศรษฐีคนนี้อยู่ที่นิคมสักสก,กระ ไม่ไกลกรุงราชคฤกค์ฤกนักเขามีทรัพย์80โกดแต่ตรณีเลือเกินไม่เคยให้แม้แต่น้ำมันสักหยดเดียวแก่ใครและไม่ค่อยบริโภคเองทรัพย์ของเขาไม่อำนวยประโยชน์แก่ตนเองบุตรพัญญาและแก่ใครๆเลยวันหนึ่งเศรษฐีกลับจากเฝ้าพระราชาเห็นคนบ้านนอกคนหนึ่งกำลังกินขนมเบื้องอยู่นึกอยากกินบ้างเมื่อมาถึงบ้านก็ไม่กล้าบอกพัญญา เพราะกลัวว่าเมื่อพัญญาทำขนมเบื้องคนเป็นอันมากในเรือนรู้เข้าก็จะขอ,อกินด้วยจะหมดเลืองมากจึงอดกลั้นความอยากไว้แต่ความอยากก็ไม่ได้หมดไปเมื่อหลายวันเข้าเขาพร้อมลงทุกทีหมดกําลังเข้าห้องนอนคิดถึงขนมเบื้องแม้ทุกอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมบอกพัญญาหรือบุตรเพราะกลัวเสียทรัพย์พัญญาเขาไปถามว่าป่วยเป็นอะไรเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร พระราชากริ้วหรือพญาาถามไม่เขาตอบคนที่บ้านเช่นบุตรคนใช้เป็นต้นทําให้ไม่พอใจหรือไม่ท่านอยากอะไรหรือเขาอยากบอกเขาอยากบอกว่าอยากกินขนมเบื้องแต่กลัวเสียทรัพย์จึงทําเฉยเสียเมื่อพญ,ญาาอ้อนวอนถามหนักเข้าจึงบอกว่าฉันอยากกินขนมเบื้องพญาาของเขาหัวเราะเห็นเป็นขันที่เศรษฐีมีทรัพย์ถึง80ดสิบโขด คือ800ล้านแต่ต้องป่วยเพราะอยากกินขนมเบื้องซึ่งคนจนๆก็กินได้เท่านั้นเองหรือพัญญาถามก็เท่านั้นทําไมคุณไม่บอกฉันเอาเถอะฉันจะทําขนมเบื้องให้พอแจกคนทั้งนิคมเศรษฐีทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งโดยความตกใจและกล่าวไร้สาระเรื่องอะไรจะต้องไปเลี้ยงเขาเขาทํางานเพื่อตัวเขาเองก็ต้องกินของตนเองถ้ากระนั้นฉันจะทําให้พอแจกคนในตรอกนี้อย่าเลยแม่คุณ ใครๆรวมทั้งฉันด้วยรู้แล้วว่าเธอรวยมีทรัพย์มากถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอกินกันทั้งเรือนฉันรู้มานานแล้วว่าเธอห่ะอัธยาศัยกว้างกวางนักเศรษฐีประชดถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอแก่ลูกเมียโอ้ยอย่าเชียวพวกลุกๆไม่จำเป็นต้องกินขนมเบื้องหรอกถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอแก่เราสองคนเศรษฐีนึ่งนิ่งไปครู่หนึ่งในที่สุดกล่าวว่า เธอกินขนมเบื้องเป็นด้วยหรือพัญญาหัวเราะพลางกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอคุณรับประทานคนเดียวเอออย่างนั้นสิเศรษฐีว่าแต่เธอจะทอดที่ไหนละ่ะก็ห้องครัวของเรามีทอดในห้องครัวสิคุณก็ไม่ได้ทอดที่นั่นเดี๋ยวคนอื่นรู้เข้าก็จะต้องอยากกินด้วยไม่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าเธอเลือกข้าวสารหักหักอย่าเอาเข้าสารดีเตานมเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย ขึ้นไปบนชั้นที่เจ็ดแล้วทอดที่นั่นฉันจะนั่งกินคนเดียวพัญญาให้ทาสีถือเอาเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการทําขนมเบื้องขึ้นไปบนชั้นที่ 7. เจ็ดเศรษฐีตามขึ้นไปปิดประตูใส่ลิ่มตั้งแต่ประตูแรกเรื่อยขึ้นไปพัญญาของเขาติดไฟเริ่มทอดขนมเบื้องวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดู c, อุปนิสัยของเวนยสัตเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปฏิพัของเศรษฐี และพัญญาแล้วตรัสเรียกพระมหาโมคลานะมาแต่เชา้าแล้วให้พระมหาโมคลานะไปชักจูงเศรษฐีโกศิยะที่สักระนิคมพระองค์และพระห้ารอยจะคอยเสวยขนมเบื้องอยู่ที่วัดเชตวันพระมหาโมคลานะไปที่นั้นวยธิ์ไปยืนอยู่ที่หน้าต่างของเศรษฐีโกศิยะเหลือบไม่เห็นก็ตกใจพ,พึมพำว่าเราอุตสาหขึ้นมาทอดขนมถึงชั้นที่เจก,ก็เพราะ กลัวบุคคลประเภทนี้แล้วก็หลีกไม่พ้นจึงพูดออกไปว่าสมณะท่านอยู่ทําไมในอากาศนอกหน้าต่างแม้จะจงกรมอยู่ในอากาศก็จะไม่ได้อะไรพระเถระจงกรมกลับไปมาอยู่ในอากาศเศรษฐีกล่าวอีกว่าท่านจงกรมจะได้อะไรต่อให้นั่งสมาธิบัลลังก์บนอากาศก็จะไม่ได้อะไรพระเถระได้นั่งสมาธิบัลลังก์เศรษฐีกล่าวว่า แม้บังหวนกวันก็จะไม่ได้อะไรพระเถระบังหวนกวันเศษฐีไม่กล้ากล่าวว่าแม้ท่านให้ไฟลุกขึ้นก็จะไม่ได้อะไรเพราะกลัวไฟไม่ประสาทคิดว่าสมณะนี้คงจริงไม่ได้คงไม่ไปแน่เราควรให้สักหน่อยหนึ่งดังนี้แล้วกล,กล่าวกล่าวกับพัญญาว่าจงทอดขนมชิ้นเล็กๆให้เขาสักชิ้นหนึ่งพัญญาหยอดแป้งลงในกระทะเพียงนิดเดียว แต่ขนมกลับกลายเป็นเป็นชิ้นใหญ่พองขึ้นเต็มฐานเศรษฐีเห็นแล้วคิดว่าคงจักหยิบแป้งมากไปจึงตักแป้งด้วยมุมทพีเองทีเดียวขนมกลับใหญ่กว่าชิ้นก่อนเสียอีกเขาเกิดเบื่อนายจึงให้พัญญาหยิบขนมสักชิ้นหนึ่งในกระเช้าให้พระไปเมื่อพัญญาหยิบปรากฏว่าขนมในกระเช้าติดกันหมดแยกไม่ออกนางจึงบอกสามีคราวนี้ สองสามีพัญญาก็ช่วยกันดึงขนมจนเหงื่อท่วมตัวก็ไม่ออกความหิวหายไปเขาจึงกล่าวกับพัญญาว่าเขาหมดหิวแล้วมอบให้สมณะไปเถิดน,นางช่วยกระเช้าได้นำขนมเข้าถวายพระเถระพระมหาโมคลานะแสดงธรรมให้ฟังมีพรรณนาถึงคุณพระรัตนไตรและแสดงถึงอนิสงส์แห่งทานเป็นต้นให้แจ่มแจ้งเหมือนบุคคลมองเห็นดวงจันทร์ในท้องฟ้า เศรษฐีและพัญญาเลื่อมใสนิมนต์ท่านฉันอาหารบนบัลลังก์ของตนแต่พระเถระกล่าวว่าบัดนี้พระศาสดาและภิกษุจำนวนห้าคอยเสเวยอ,อยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีหากท่านเศรษฐีต้องการเฝ้าพระศาสดาก็ให้พัญญาถือขนมไปเถิดจักนำไปเฝ้าพระศาสดาท่านผู้เจริญระยะทางไกลอย่างนี้จะไปให้ทันเวลาได้อย่างไรข้อนั้นเป็นหน้าที่ของอาตมาภาพ พระเทระตอบแล้วท่านก็นําเศรษฐีและพัญญาประเดลิตของตนเสมือนหนึ่งว่าเศรษฐีลงจากปราสาทแล้วถึงวัดเชตวันขนมเพียงกระเช้าเดียวเลี้ยงพระถึง500เศษก็ไม่หมดให้คนวัดกินอีกก็ไม่หมดพระสาสดารับสั่งให้ทิ้งขนมที่เหลือที่ใกล้ซุ้มประตูวัดเชตวันนั่นเองสถานที่ตรงนั้นเรียกกันต่อมาว่าเงื่มขนมเบื้อง พระศาสดาตรัสอนุโมทนาให้เศรษฐีและปัญญาดำรงอยู่ในโสดาปฏิผลแล้วหลังจากนั้นเศรษฐีได้สละทรัพย์เป็นอันมากออกจำแนแกแจกทานบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ทำทรัพย์อันไม่มีสาระให้มีสาระเย็นวันนั้นภิกษทุทั้งหลายสนทนาการพนา,นาถึงอนุภาพของพระมหาโมคคลานะพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสสรรเสริญพระเถระว่าธรรมดา ภิกษุผู้ฝึกฝนอบรมตระกูลควรเป็นเช่นพระมหาโมคลานะไม่กระทบศรัทธาและโภคะของสกุลให้สกุลรู้คุณพระรัตนไตรและอานิสงส์แห่งฐานเป็นต้นเหมือนพรมรไม่ให้ดอกไม้ชอกชำ้ำดื่มแต่น้ำหวานดังนี้แล้วตรัสว่ายท่าปิพมโรปุพังเป็นอาทิมีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น